สำหรับคลิปนี้ค่ะแพรจะพาทุกท่านนะคะ ไปชม 4 เทคนิคเลือกทรงผมสำหรับว่าที่เจ้าสาวที่มีหน้าผากกว้างนะคะ จะเป็นยังไงคลิปนี้ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ 1ค่ะคือเทคนิคการแสกผมข้างนั่นเองนะคะ เนื่องจากการแสกผมข้างแล้วจัดทรงให้ผมลงมาปิดประมาณ3ใน4ส่วนของหน้าผาก จะทำให้หน้าผากของเรานะคะดูแคบลงค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสาวๆที่หน้าผากกว้าง เพราะว่าทรงนี้จะถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ 2ค่ะมีปอยผมขยี้ใจค่ะ สำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่อยากได้ลุคหวานๆและก็ยังอยากจะเปิดหน้าผากรับทรัพย์ในวันมงคลนะคะแต่ก็อยากจะแนะนำนะคะให้รวบผมแบบเกลี้ยงเกลาก็สามารถทำได้ค่ะแต่ให้มีปอยผมปล่อยลงมาข้างหน้านะคะเพื่อช่วยพรางหน้าผากสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าจะทำให้หน้าผากของเรานะคะดูไม่เหม่งจนเกินไปนั่นเองค่ะ และข้อที่3ค่ะก็คือหน้าม้าพองๆสไตล์เกาหลีค่ะอีกหนึ่งความสวยแบบอินเทรนด์ก็คือการตัดหน้าม้าแล้วตัดให้โค้งงุ้มพองแบบฉบับสาวเกาหลีเลยค่ะอาจจะเลือก ปิดหน้าผากโดยการตัดหน้าม้าให้ดูหนาๆหรือว่าอยากได้ความน่ารักน่ารักหวานๆก็สามารถที่จะเลือกหน้าม้าแบบบางๆนะคะก็จะสามารถ ช่วยพรางความ หน้าผากกว้างของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ 4ค่ะลอนเปียกเฟียสสุดๆค่ะ สำหรับว่าที่เจ้าสาวคนไหนนะคะที่มีบุคลิกเป็นคนมันๆแซ่บๆแต่ว่ามีหน้าผากกว้างเนี่ยอยากจะเติมความเฟียสพร้อมกับพรางหน้าผากนะคะขอแนะนำลอนเปียกค่ะเพราะว่าจะได้ลุคคลาสสิกแล้วก็วินเทจด้วยนะคะแต่ก็ยังคงความเปรี้ยวเผ็ดฟันรับรองค่ะว่า เทคนิคนี้เลิศมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ4เทคนิคสำหรับว่าที่เจ้าสาวที่มีหน้าผากกว้างอยากจะแนะนำนะคะว่า ว่าที่เจ้าสาวทุกท่านนะควรจะเซฟรูปนะคะ ทรงผมที่เราชอบเนี่ยไปให้ช่างทำผมนะคะเพื่ออาจจะปรับนะคะให้เข้ากับชุด แต่งงานของเรานะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ